สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันบนดอยนะครับ ดอยสูงมากนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณ เป็นก้อนหินนะครับ บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้เราเจอแค่ไฟไหม้ครับที่เดียวนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้กว้างขนาดนี้นะครับ มันมีแค่แบบ บริเวณนี้ครับเล็กๆนะ แต่เราเจอแบบเห็ดถอบนี่คือแบบโอ้โหขึ้นแบบโคตรเยอะเลยทุกคน มันอยู่ในดินน่ะ เนี่ย นี่นะครับ มันอยู่ในดินนะครับ เนี่ย คือแบบโคตรเยอะเลยทุกคนแต่ว่าลูกไม่ค่อยใหญ่นะไอตัวเนี้ยมันยังมันยังอ่อนอยู่นะครับ มันยังไม่แก่นะครับ แต่ช่วงเนี้ยเห็ดถอบมันเริ่มแก่แล้วนะครับทุกคนแก่เลย คือถ้าบอกว่าอ่อนก็คือน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันออกนานแล้วนะทุกคนแต่ว่าบางบางที่มันก็เพิ่งออกนะครับ ทุกคนดูโคตรเยอะเลยทุกคนดูโอ้โห ว้าว น่าเก็บมาก มีโอกาสได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็เจอเยอะเยอะอยู่แต่ว่าฝนตกนะ ผมก็เลยแบบใช้มือถือไม่ได้ไม่สะดวกนะครับ ทุกคน เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ผมว่ามีนะเนี่ย เนี่ยนะครับ บริเวณเนี่ย นี่นะครับนี่ก็สองสองลูกนะครับ มันมีเนี่ยตรงนี้อีกนะครับ ทุกคน เนี่ย ตรงนี้หลายลูกเลยนะครับ ข้างหน้านู้นก็มีนะข้างหน้านะครับ โอ้โหโคตรเยอะเลยทุกคน โอ้ ขาวเลย นี่นะครับ ผมจะใช้ไม้ก็เฉพาะตอนที่ผมเขี่ยนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวมันจะกลิ้งลงดอยนะครับทุกคนดอยมันลาดชัน นี่นะครับ โอ้ ลูกประมาณนี้คือยังอ่อนนะ นี่นะครับแต่ถามว่ามันอ่อนหมดไหมมันไม่ได้อ่อนหมดนะครับมันก็มีแก่บ้างนะครับ ไปตามกาลเวลานะครับมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้ราคาที่บ้านก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เมื่อวานผมขายแค่แปดสิบบาทนะครับลิตรหนึ่งนะครับ แต่ในในพื้นที่อื่นผมไม่แน่ใจนะว่าจะอยู่ที่กี่อ่าลิตรละเท่าไหร่กันนะครับ แต่บ้านผมอ่ะราคามันมันลงเร็วมากนะครับ นี่ โหเก็บ เก็บเพลินๆนะครับทุกคนแบบเนี้ยเพลินๆเลยนะครับ เก็บเห็ดถอบมา ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับเล็บก็ไม่มีปัญหานะผมไม่มีเล็บนะครับทุกคน เล็บผมไม่ได้ยาวนะเล็บผมสั้นมาก มีหลายคนถามมาว่าเออทำไมไม่ใช้ช้อนไม่ใช้ทัพพีไม่ใช้ไม้นะครับทุกคน ก็ผมใช้อยู่นะครับทุกคน <laughs> ผมใช้แต่ว่าตอนที่ผมถ่ายผมไม่ได้ใช้นะครับ อืมนี่ครับอ๋อ นี่โห ลูกใหญ่มากทุกคน มันอยู่ในดินนะทุกคน เนี่ย มันอยู่ในดินนะ โอ้มันมีเยอะนะทุกคน อะไรมันโดนหนาม <laughs> นี่นะครับ นี่ มีเยอะนะอันนี้ผมมีโอกาสได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวผมขอเก็บเห็ดถอบก่อนนะครับ นี่ครับได้ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ โอ้ ดูบริเวณในป่านะครับทุกคนก็ คือแบบ สูงมากนะครับเป็นดอยนี่ดอยสูงมากๆนะครับทุกคน